เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกลับมาต่อกันในเกม States m a ต t e r of Shadow พารที่สามแล้วความเดิมจากตอนที่แล้วเราก็ได้มาที่หลบภัยนะครับในท่อระบายน้ำม,มีน้ำมาจากทุกแห่งเลยเป็นที่ที่เงียบสงบดีแต่เหม็นไปหน่อยอ่าปะมาแล้วจ้าเดินไปเดินไปยังไงลุง <โ>ที่สอนไม่เลวเลยนี่ออสแคนมีน้ำมาพอที่จะช่วยให้ข้าไม่ต้กระหายอีกเลยืมนี่อาจจะฟังดูแปลกๆนะแต่เจ้าจำตอนที่เราเจอกันครั้งแรกไห,ไหมฟังดูแปลกจริงด้วยนะเจ้าพูดถูกเจ้าน่าจะนำแก้วเหล้ามานั่งคุีกันด้วยนะโชคดีที่เราได้พบคนอย่างเจ้า เจ้าอยากรู้การหาของและข้าก็อยากได้คืนมาเจ้าขโมยเก่งข้าก็ตกลงเก่งไม่นานเราก็มาทำข้อตกลงร่วมกันเป็นวิธีทำงานในํำไส้นี่ด้วยกันไงใช่ข้ากลับมาแล้วไงข้าคิดว่ามีขวดเลือด ข้าต้องไปเก็บเอกสารสำคัญของอาร์เกนัสมีทางไปที่นั่นบางไหมห้องสมุดน่ะเหรอข้าจะให้ทางเจ้าดูก็แล้วกันนะผ่านทางเข้าระบายน้ำแต่ต้องมีใครคอยช่วยถ้ารู้เราไม่มีใครให้ช่วยข้ากำลังหาแผนที่ของเอเทียมแล้วก็ไม่เชื่อคำแนะนำจากคนแก่ตาบอดหรอกแผนที่น่ะเหรอ ข้ารู้จักคนหนึ่งแอคเตอร์นักคัพปี้เขาจะช่วยเจ้าในขาวังกฎนี่แล้วก็หาของด้วยเขาชื่ออะไรนะกูบอกว่าแอคเตอร์ไงเขาจะออกมาหาเจ้าเจ้าก็แค่ตามเขาไปเข้าใจละขณะที่เราได้ของแล้วเจ้ารู้ทางออกดีๆจากทาวเวอร์นี้ไหมข้ามาได้วางแผนตรงนี้ไว้น่ย อยากจะออกจากเอเทียมนะเหรอเจ้าควรกระโดดขึ้นยานหอกนะแต่เจ้ายังมีสิ่งที่ต้องทำหลังจากนั้นหนิคำสั่งมันจะออกเดือนละหนึ่งลัเท่านั้นแล้วใครเป็นคนสั่งยานนั่นกันเ่ะไม่รู้เว้ยอ่านเอกสารน่าลำคาญเข้าใจนะข้าไม่อยากจะเครียดนะแต่ข้าบังเอิญรู้มาว่าคำสั่งทั้งหมดนั่นอยู่ในออฟฟิศขนทรงเจ้าปลอมแปลงมันได้ ข้าจะลองดูขอบใจที่บอกข้อมูลไปละเดี๋ยวนะถ้าอยากขอบใจแล้วก็เจ้าน่าจะทำอะไรกับไม้ข้าด้วยสักอย่างที่ห้องสมุดนั่นน่ะแล้วไงข้าได้ยินว่าห้องสมุดมีบทความเนึงเรื่องการหลอมโลหะซ่อนอยู่ใต้กระจกได้ถ้าข้าหาเจอนะข้าจะกลับมาเอาไม้ท่านไปละ สุดท้ายละเจ้ามันปากเถื่อนใช่ไหมล่ะถ้าข้าถามเจ้าว่าให้จัดการใครสักคนหน่อยล่ะเจ้าจะว่าไงอย่างเงียบๆสนใจไหมเจ้าเริ่มถามมากไปแล้วข้าจะทำให้มันจะดีต่อข้าหรออย่าขมวไปเลยนอกจากนั้นที่ท่าเรือเจ้าควรข้ามไปทางคนใช่ที่เรียกว่าโกเดอร์ ทำให้แน่ใจว่าเขาเกิดอุบัติเหตุพอแล้วกับชีวิตนี่เราทำธุรกิจกันมันจะชนใช้กูกไปละเฮ้คุยกันนานโอเคไปก่อนอ๋อนี่คือขวดอัมเบลนะครับก็คือเพิ่มจักระเราไอ้สีเหลืองนั่นคือเขาเรียกว่าอัมเบลนะแล้วก็ขวดเลือดเติมเลือดนั่นแหละตอนนี้เต็มหมดละเมื่อกี้เราก็เก็บมีดบินมันใช่ไหมนี่ไงจากตรงนี้เครื่องผลิตมีดบินอ่า เก็บได้สองอันเต็มที่เดี๋ยวไปอัปเกรดที่ใส่เพิ่มอาตอนนี้ก็ต้องไปโอ้อัปเกรดสกิลได้แล้วสเตลเหรอโอ้โหสเตลครับเรียนรู้ได้แล้วสี่สิกิลอ๋อตอนนี้เรามีสี่สิบห้าพอยน,นะครับอ่ามีแบบสเตลที่ใส่ของวิชั่นไอ้นี่ไม่ค่อยได้ใช้ส่วนมากใช้สเตลนะแล้วก็ กันค่านี่ครบเวอร์ค่าครับมีประโยชน์กับเราแน่นอนเดี๋ยวได้ใช้นะอ่ะอ่าหมดละไปภาร,รกิจรีเพลย์ไม่เอาผมไม่ไรีเพลย์ไปเริ่มภาร,รกิจใหม่กันเลย30เมตรข้างหน้าไปเรื่อยๆเลยสติ๊กชื่อพระเอกนี่แปลว่าปรภพนะเป็นพระเอกที่อาจจะไม่รอเลาเหมือนเกมกอื่นอ่ามาแล้วนะครับ อือออกมานอกเมืองแล้วไม่ใช่สิมาในกำแพงแล้วนี่เหรอคือเมืองของมนุษย์เอาละตามที่ออสแคนบอกออฟฟิศขนส่งอยู่ตรงใจกลางสถานทูตทูตทั้งหลายเจ้าจะต้องแปลกใจกับแขกผู้มาเยืยนแน่ๆเยือบอือหืมขอชื่นชมความงามหน่อยครับเป็นเมืองที่สูง อารามแท้เราต้องไปทางนู้นใช่ไหมร้อยห้าสิบเมตรคงยังไม่มีมนุษย์ใช่ไหมหรือว่ามีแล้วนั่นไงจัดก่อนเลยเพ่คนแรกเลยนะพาพนี้ไปซะตกไปโอ้โหมองไม่เห็นพื้นเลยครับกี่คงไปดีแล้วแหละอ่าขึ้นขนบนก่อน มีสองคนจะเอาดีไหมจัดเลยดีกว่าพี่เขาหลับอยู่หนึ่งคนนะครับเราก็อย่าส่งเสียงดังไปจัดการข้างหลัง,งเขาเดี๋ยวรอให้เขาอ้อมดีกว่าอย่าโดนนะอย่าโดนอั่นนันนกลับมากลับมาอ้อมอ้อมอ้อมด้านหลังครับด้านหลังตายแน่พี่ลาก่อนอืออย่าตื่นนะอือโขกแหน ตาเจ้าแล้วเอา้าตื่นเฉยตื่นเฉยบอกว่าอย่าตื่นไงหลับไปหลับไปหกไักด้วยเท้าครเรียบร้อยจ้าต่อไปก็ไปข้างบนนั่นใช่ไหมไปยังไงดีปีนตรงนี้ดีกว่าปีนตรงนี้น่าจะได้ใช่ไหมบอกทีปีนปีนไฟโอ้โกดโดนไฟไหม้เยอะยัยงไงคงต้องเลาะไปแล้วแหละครับ เลาะเลาะค่อยๆเลาะไปพี่เขาหลับอยู่โชว์มีดบินหน่อยมีดบินเออตายเลยเหรอเยี่ยมแทงคอนะครับปิ้นไปอะไรเอ่ยเลี้ยนเก็บมาแผนที่หรือเปล่าไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยลบอุ้ยอืมเกือบไปละเอาศพใส่นี่ได้ไหมเล็กไป ลบลบใต้โต๊ะลบใต้โต๊ะครบเวอร์ตรงนี้อย่าโดนเก้าอี้ได้ไหมเครื่องมีดเลยดีไหมไม่ดีหรอกอาจจะมีคนอื่นนะครับเราต้องใจยิงยินเข้าไว้ออกไปข้างนอกหน่อยมีตู้อะไรไม่รู้อ่าเป็นช่างเหล็กออกไปเห็นแน่เลยมีคนอื่นไหมมีไกลๆจากการพี่ก็ได้เลยดีกว่า ฮะพี่ฮะหันหลังพอดีชะตากรรมพี่มาแล้วลบเงียบไปตายขนศพเอาไว้ไหนดีนี่ไงตู้สามเหลี่ยมไม่พลาดครับคราวนี้เราต้องไปตรงไหนนะข้างบนนั่นใช่ไหมเราอ้อมมาเนี่ยอ้อมไกลเลย ขึ้นทางนี้ดีกว่าครับแล้วก็เลาะไปทางซ้ายนะขึ้นไปชึบกระโดดข้างนี้แล้วก็โดดขึ้นนี่โดดขึ้นนี่ตรงซ้ายไปอะไรเนี่ยอ๋อซ่อนได้เฮ้ยข้างล่างก็มีข้างล่างก็มี อ๋อเราต้องจัดการไอ้นี่ก่อนใช่แล้วลบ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 เราจะจัดการไอ้อัศวินนี่ก่อนนะครับฮึบเงียบไว้อ่าเห็นไหมเง่ายๆปั๊บเฮ้ยชิบหายละเฮ้ยแฮรี่ฆ่าเฮ้ยไอกตัวอีกตัวเก็บเหรียญก่อนเฮ้ยลบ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 อ่า ไม่รู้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 ก็เอา้าไปแบกมาทำไมฆ่าตายเรียบร้อยครับสามตัวครับขึ้นข้างบนขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้ขึ้นทางไหนเล่าเราต้องไปทางไหนโอ้โหเราต้องไปทางนู้นเราต้องตรงไป เราต้องตรงไปข้างล่างนี่อะไรเนี่ยปลดได้เหรอเดี๋ยวลองดูซิอึบเออไม่โดนเลยแตกตื่นครับมีสามตัวสามตัวด้านล่างเอาแล้วไปทางนู้นดีกว่าแนมมีทางโรงไหมนั่นไงโอ้โห ร่งเลือกให้ดีปับ๊บข้างล่างดับตัวเยี่ยมดับตัวไอตัวนี้เสร็จก่อนเฮ้ยโอแฮรี่ฆ่าเฮ้ยดืมด่มดืมด่มดืมด่มดืม่มเร็วดื่มเร็วโอ้ยอามีกำแพงกั้นไม่ได้แอมหรอก ไอ้พวกนี้ไม่รู้เรื่องไอ้พวกนี้ยน่าจะปลดล็อกข้างบนใส่นะครับเห็นปะตรงตำแหน่งพอดีเลยเราต้องหาวิธีปลดให้ได้โดยการโดยการกลับขึ้นไปข้างบนนะครับค่อยๆค่อยๆล่องหนุนไม่เห็นไม่ได้แอมหรอกมุดท่อครับมุดใต้โต๊ะคบเวอร์หยิบ ถ้าแบบโคบเวอร์คิวไม่ได้แอมรอไอ้น้องอุ้ยหูอู้หูไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นอะไรหรอกนี่วางไว้มามาเลยเพี่โคบเวอร์คิวสอกเ,เข้าไปที่คอใครมันส่งแสงหนาวะมาดิมาดิมาดผมมีเรียกเพื่อนอีกโอ้ยมาเลยเพี่ อยากให้รูไร้ไว้เอาเก็บเก็บมีดบินเฮ้ยมีดบินใช้ได้สองเล่มมาดิเพ่ไม่มาเหรอนั่นไงนั่นไงไม่มาเหรอเอ้ยจะไปไหนเอ้ยเอ้ยเอ้พี่คนสงสัยครัสงสัยก็ไปไม่ต้องสงสัยตายสองฆ่าเกือ,อ,กอแล้วตอนเนี้ยสตงสเตลอะไรบูจะชัดเก็บหน่อยเพ่ ได้บีดมาอีกหนึ่งเล่มมีกี่ตัวเ้ามีขวดเลือดตรงนู้นเฮ้ยแต่ตายซะพา,า,าน,นี้บูรังผ่านเลยเก็บขวดเลือดดื่มอัมโบหน่อยอ่าเ,เราต้องกลับขึ้นไปข้างบนโอ้โห นี่ไงตรงนี้ขึ้นได้ไงเฮ้ยจุ๊บขึ้นไปแล้วก็ลงใช่ไหมจะขึ้นมาทำไมวะเนี่ยอ่าเริ่มมีไฟแล้วตรงนี้โอ้ขวดอัมเบลยีบเงียบๆไว้เพ่ ขอนี่เวลาหาเครื่องหมายเิ็มน้อยตรงนู้นหนึ่งหนึ่งตัวนอนหลับอยู่จัดการก่อนจะได้ไม ouais. ่เป็นปัญหาโดยการควบคิวจึ๊กจึ๊กชัดชัดมีตรงนู้นหนึ่งตัวตรงนี้ปีนได้แจว ไปอินฮึบค่อยๆเลาะไปใช่ไหมเลาะไปค่อยๆเลาะไปข้างบนไม่ได้ทางขวานี่ไงฮึบอาจอจะถึงไหมนะไม่ถึงก็ดอบเฮ้ยอะไร โอ้ยานลอยฟ้านึกว่าอะไรเป็นเงาค่อยๆครับนั่นครับทางไปของเราครับสาสเมตรจะไปยังไรตกไปเลยล,ล่องหุนไม่เห็นไม่เห็นอย่าเห็นอย่าเห็นไปแล้วไปแล้วหลบนี่หลบนี่หลบนี่ฉิบหายแล้ว ลองลองหัวนี้อีกไหมไม่ได้ดื่มอัมโบดื่มอัมโบดื่มดื้อหายตัวไปไปไปเร็วเร็วเร็วโอ้โหคอปเปอร์คิวดวนดวนเร็วเร็วเร็วซ้อนศพซ่อนศพซ่อนศพซ่อนศพซ้อนศพยัดใส่กะไม่ได้อีกเอาเจอชิบหายแล้วบ็อกแ์รี่แทรี่ฆ่าไม่มีใครได้ยินครับไม่มีใครได้ยิน เงียบเยบสิ่งดนตรีจะเล่าหรือไหมวะอะไรอะไรไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้วไปแล้วครับไม่อยู่แล้วข้างบนข้างบนข้างบนเรื่อยๆครับตอนนี้แสงสว่างรับไรโอ้โหโอ้โหจังนี้เลยบ่อเอาเลยบ่อเอาเลยใช่ไหมลุงลุงลุง ชะตากรรมมาถึงแล้วลุงเอื้อตายลุงตายหน้าเดี๋ยวผมเกาหน้าให้คันใช่ไหมเออเออสะดวกครับทางสะดวกไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้วเรื่อยๆมีอีกหรอวะเอาไงดีเนี่ย สองตัวตัวที่สามหันหลังอยู่เอางี้เาอางี้ชึบค่อยๆค่อยๆมันได้แยกแล้วมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วข้าจังหวะนี้ขึ้นบันไดไปแล้วสองตัวค่าคู่ก็ไม่ได้เดี๋ยพี่คนเดียวแล้วนะจ๊ะเดี๋ยพี่คนเดียวแล้วเดี๋อพี่คนเดียวแล้วจะข้างี้ก็ไม่ได้คอมเบอร์ เอ้ยจะแหกปากทำไมเออฮะพี่ดับไฟอยู่อย่างสงบนะพี่ครับอ่านหนังสืออยู่ได้แผนที่ไม่เกี่ยวดับไฟดับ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 ให้หมดขึ้นไปดับไฟทราย ทรายจ้าต้องใช้ทรายเออกเต็มไม่เป็นไรสองตัวอยู่ทางนั้นไม่ยุ่งครับไม่ยุง่งโอ้โหสามตัวทางนี้อะไรวะอุย้ยไม่ได้ล่องหุนล่องหุนไม่ได้จั๊ดจั๊ดจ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 ๊ดไม่เห็นดื่มอ,อัมโบดื่มอัมโบอ้ามาพี่สงสัยก็ตายซะมาเลยขโมนไอสองตัวนู้นคงไม่เห็นใช่ไหม on c น m e o นตายซะพี่สองตัวนั่นเอาไงดีเอางี้ดีกว่าไหมปามีดมีดมหมดเฮ้ยพี่ผมอยากได้ขวดอะขอนะอืมค่าโคเวอร์คู่ก็ไม่ได้เอาไงดีวะจาัดก,การไอ้นี่ก่อนเพราะมันมีอาวุธ ไอนี่ไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธใช่ไหมก็ตายได้เหรียญด้วยวิวสวยนะเนี่ยตรงเนี้ยนี่ใช่ไหมเมืองที่มนุษย์สร้างกำแพงล้อมรอบเพื่อกันไททันคนละเรื่องละอ่าเราต้องกลับไปจุดหมายนะครับมีสองคนใช่ไหมตรงนี้ล่องหนล่องหนล่องหนไปแล้วกิ้งกิ้งไปแล้วไปแล้วพี่เขาหลับจะดกาก่อนเลย เงียบๆไว้มันมาแล้วมันมาแล้วามาเห็นแล้วก็มาเ,เ,เคาน์เตอร์แครีปัดป้องฆ่าม,มาเลยอีกตัวมามาขมอนแมนขมอนแมนแครีแครีแครีตายตาตัวอืออือเก็บมีดไปแล้วเดี๋ยวดื่มก่อนเลือดเลือดเลือดจะหมด เร็ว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 อ่ะอัมเบิลอัมเบิลอัมเบลิเบลสักขวดอืมไปแล้วปลดล็อกเฮ้ยตื่นเต้นมากเลยครับตอนนี้โอ้โหแค่กริดอันเดียวนี่สุดยอดย่าผ่านแล้วครับออฟฟิศขนส่งอยู่ไม่ไกลถ้า,าข้าข้นยานเหาะได้แล้วก็สบา,าแสย,ยาานแน่ เอาแล้วครับผมก็ขอจบพาร์ทที่3ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันพาร์ทหน้าสหรับพาร์ทนี้4ีููครับ